สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บังอรนำเสนอ เมนูต้มตีน เดี๋ยวจะหาว่าพูดไม่เพราะ พี่ยูก็อนุญาตผม ต้มบาชา ต้มซุปเปอร์ มาค่ะ ตอนนี้ต้มตีนของเราฟดเบ็บๆ แล้วค่ะ พร้อมแล้วสำหรับเสิร์ฟ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับบังอรม่วนซื่นนอร์เวย์ มาเด้อค่ะ มื้อนี้แม่บังอรสิพาสวบตีน <laughs> สวบตีน ดูดตีน เว้าหยังก็ได้ดอกพี่น้อง ว่าแต่เฮามาซด มาลองซดน้ำกันเลย อ๋อ มันใช่แล้วจอส ถ้าผู้ใดบ่กินก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้ะ สำหรับชาวต่างชาติ If you not eat, you just อีหยังเขาเรียกอีหยัง switch off <laughs> switch off ภาษาอังกฤษฝากครูไว้เบิดแล้วจ้ะ เอาไก่แรกออก หรือซดแต่น้ำดีฮึ บ่แม่นแล้วพี่น้อง สิมาดูดตีน เน้นหลายเด้ ตีนเมืองนอกนี่มันบ่ค่อยอวบเด้พี่น้อง บ่คือตีนบ้านเฮาเด้ อันนี้ก็เป็นใยหอมๆ นะจ๊ะ รูดปืด รูดปืด ก็ลืมสาธยายนิดนึง เป็นหยังคือมีพัดลมติเมืองหนาว อันนี้ไว้ดูดกลิ่นอาหารออกไป เป่าออกนอกหน้าต่าง เพราะว่าตัวพัดลมที่ว่าดูดควันขึ้นไปมันบ่ทำงานพี่น้อง บ้านเช่าเนาะจ้า สิเอาหยังหลาย กะนะ เขาเฮ็ดอาหารไทยกินแลง น้ำหวานสะเทือนโลก กินแล้วก็ดึง ดึง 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 ดึงเลย เออ อยู่ผู้เดียวเนาะ โอ้ย อยากอายพี่น้อง บ่แม่นตอนนี้เด้ หมายถึงสมัยเป็นสาวๆ ขอเว้าอันเรื่องราวก่อน สมัยเป็นสาวๆ เนาะจ้ะ นัดผู้บ่าว ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นเจ้านี่โปรดมากๆ อยากกิน แต่ว่าบ่กล้าสั่งพี่น้อง <laughs> สั่งเตี๋ยวไก่ตุ๋นใส่น่องว่าซั่น ตีนไม่เอาตีนว่าซั่น <laughs> เพราะว่าบ่กล้าดูดตีนอันโซผู้บ่าวพี่น้อง มาตอนนี้เถอะ 40 กว่าแล้วจ้ะ <laughs> มีความอยากอายแล้วเด้อพี่น้อง ตีนกับตีนละดูดโซเลยจ้ะ ผู้ใดรับบ่ได้ก็เชิญป้ายหน้า <laughs> ถึงป้าจะแก่ แต่ป้าก็เป็นตัวของตัวเองนะคะ มาค่ะ อย่ามาฝอยหลาย น้ำลายฟงลงหมดแล้ว ดูดเทียนกันเลย วิธีการดูดเทียน มันต้องดูดเข้าไปแล้วก็ดิ้นดุนดุน จะดูดไม่ออกก็ยำไปเลย <laughs> ต้มโดนอยู่เด้พี่น้อง ครึ่งชั่วโมงเลยมั้ง ซดน้ำได้จังนะ ใช่แล้วจ้ะ วันนี้ไม่ต้องพูดแล้ว <laughs> พูดไม่ได้ กินไปฝอยไปเนาะพี่น้อง มีความสุข ตีนนี่เขามีคอลลาเจนนะจ๊ะ กินแล้วสิทำให้หน้าอ่อนเยาว์ มีผ้าเช็ดน้ำหมากนะพี่น้อง ใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะจ๊ะ อุตส่าห์บอกขิงเนี่ยมา อู้ น้ำนี่แซ่บอีหลีพี่น้อง ใส่น้ำจิ้มสมูทตี้ มีความสุขใดเท่ากับการแทะตีนแล้วพี่น้อง ต้องหวัง กระดาษทิชชู่หมดโรงงานพอดีพี่น้อง พูดไม่ออกเลยพี่น้อง มันแซ่บหลายแม่ มาเลยจ้ะ มื้อนี้วันหยุดเนาะ มื้อนี้ก็วันหยุด ก็สามารถดื่มน้ำหวาน น้ำหวานอะหยังก็ มันแม่นเลยเด้อพี่น้อง มื้อนี้หมดไปแล้วค่ะ สำหรับอันภาระการรับประทานเทนของเรา ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้แม่บังอรม่วนชื่นเด้อจ้ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเนาะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย แฮปปี้